โอ้โห
อ๋อเถอะเดี๋ยว เบิ่งครับพี่น้องเอ้ย
เอานี่นะ
ไปสุดลูกหูลูกตา
นี่ก็บ้านเบิดครับ ครับมื้อนี้ทิตภูหงษ์กับพาพี่น้อง มาเอาผึ้งครับ อยู่ลำไม้ไผ่ครับผม ไปเบิ่งกันครับ โอ้
ลำเดียวกัน เอาอยู่นี่รถ
ไหน เอานี่เลย
เป็นลูกล้ออยู่ดิ
เดี๋ยว
เดี๋ยวว่าอีกหางนึงอยู่ไหน
นี่
โอ้ยหางเดียวกันละ แม่นแม่นแม่นมาฮอตที มาฮอตที
นี่ครับพี่น้อง
ฮอตที
รังผึ้งครับ อยู่ลำไม้ไผ่ครับผม
เดี๋ยวว่าฉะนั้นหลาย
แม่นลำเดียวกันนี่นะ
ฮอดไหน
ฮอตทีฮะหูอีกหูหนึ่งอยู่
อยู่ไหน
อยู่
มันเข้าหูปะ
แม่น
โอ้พี่ นี่ครับ วันวันวันครับพี่น้อง
ไปชุดดีๆท่าเป็ด
คนละหัง
บ่ฟังเที่ยงเบิ่งอ่ะ
คนละหัง
เอาแค่นึกว่าเดี๋ยวกันฮะ
บ่
ครับเราลุยเลยครับมันมีซ่องหางนะครับ เอากับพิษถูห้องคือเก่านะครับ บ่มีหม้อบ่มีหุง นี่มันคนละหังกันวะเนี่ย คนละหังกัน โอ้ลมเย็นดีจังวะ จี้เก่าครับ เอาเหรอมีไปบ่ หังนะสุดยอด อันนี้ขออันนี้ก่อนคนละห่างกัน อันนี้ข้าวเว้ย นะพี่น้อง นะ เฮ้ยฮะ อ๋อเถอะเดี๋ยว
โอ้โห
เบิ่งครับพี่น้องเอ้ย
เอานี่นะ
ไปสุดลูกหูลูกตา
อันนี้ก็
นี่ก็บ้านเบิดครับ
ยอดมะละกอ
สุดยอดซ่องห่างครับ เดี๋ยวมาเอานำกันก็ได้
แล้วจะมีฮะ
บ่ เนี่ยอยู่นี่ก็มีด้วยนะ
บ่มี
เอา
เบิ่งแล้วบ่มี
บ่มีวะ นะครับผ่านโฮเสี่ยวแล้ว งามจังวะ
เอา
เดี๋ยวอย่างจิกบ่ดี บ่ได้วะเอาบ่เอามีดดีกว่า
มันติด นะ ผู้จับผม
อ๋อเรามีดบางนะ
บางจุดเลยอ่ะ ฮะ ฮิต
อยู่กับจิก
เนื้อกระติกอ่ะ
เดี๋ยวเอานำกันก็ได้เอา เอาแล้ว อันนี้ยังเฉพาะหัวหน้าบ้านเลยนะ โอ้โห หัวหน้าบ้านเลย ด่างวันแค่นี้เดี๋ยว
เอาได้เลย
ไว้ผ้าคติ
เสียไปเลย นี่ เอากระติกมาดิ โยงไว้ เนี่ยเห็นที่เห็นชุดไม้เลยเห็นนะ ห้าไม้ลำใหญ่ๆ ก็ใส่ลำใหญ่ๆ
เดี๋ยว บิด ฮิต มันหักบ่ เดี๋ยว เอาคันหักเฮ็ดเดี๋ยว ได้มันบิด
เอามาเหียฝากระติกนะ โอ้
สวยงามสวยงาม สองหางอะฝั่งนั้นเอาก็อีกหางหนึ่ง
หมอ
ฮะ
เอาเลย
โอ้ โหเดี๋ยว โอ้โห
โอ้หมดว่าคนเราว่า
อ๋อมีทุ่งซ้อนอีกอยู่ แท่นงามอีกแล้วเนาะ
สู้เพิ่งขนบ่ได้งามอ่ะเนาะ
นั่นแต่นี่มันไส้ดิเนาะความไส้ของมัน
โอ้อันนั้นเฮ็ดดีๆเด้อนะ สุด นี่ก็ได้
หัวหน้าบ้านนะเห็นดีๆ
เอาเบอร์แล้วครับผมข้างนี้
โอ้อันนี้นะว่าอย่างเดียวเหรอบ่ ฮะหัว โอ้ ไปชนเลย
สุดยอดสุดยอด
โอ้โห
โอ้สวยงามครับ
ปอด
โอ้ยบักใหญ่วะ
เนาะคันมีกล้องมานั้นบรรจุอยู่แต่อยู่ฮิวเนาะ เพื่อเขาก็ใส่หลังน้ำแข็ง นะรอก่อน ไอ้บอกไอ้บ่ได้
เออ
อู้จะเอาจำไร เอาแบ่งเรียบร้อยแล้ว
นี่มันติ่มบ่วะ
มันฮิตด้วยนะ
โอ้ยบ่ได้ดีครับ
ทางยังไหน
ทางก็ทอดแบต แล้วก็ไปเช็คเบื้องแมม ตอนนี้เนาะลากยาวนะ
โอ้ย แสดงว่าเอาวางฟากระติกแล้วไปเฮ็ดเอา เนาะ
บอกว่า มันบ่ให้หรอก เฮ็ดจังได๋มันออกไปนี่ก็ เนี่ยไปทำนี้เนาะ เห็นบ่ ทอดแหมม ทอด นี่ครับเราต้องเรียก
โอ้โอ้
นี่มันเฮ็ดลำไม้อย่างนะหกบ่
ฮ้อนจัง
จังเลยเนาะ
สองห้อง มันฮิตบ่ หอมร้อนขึ้นละ ตะไล พักก่อน
โอ้นวัดกว่านะ
ไม่ต้องห่วง สุดยอด
ตัวที่เก่าเหมือนหนูลองไว้นะ
มีไล่คน นี่มันก็สร้างมาอยู่เนาะ มันก็ยานมันฮิตคือกัน
มีมันเต็ม สวยงามครับ สุดยอดครับผม
ถ่ายรูปเลยนะ เอาโกโปรถ่ายรูปได้ปะ
ได้
ไว้จังนี้
ครับ
ไปก่อนนะครับ
ไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ Atihit ภูหงษ์นะครับ กับน้ำคิวแบนนะครับผม ครับ
พานใจ
กับพี่โทพานใหญ่ครับ
มาได้ศีล
ไปก่อนครับ